สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องที่ไทย P.channel นะครับวันนี้พบผมในเรื่องการบำรุงต้นมะละกอให้ติดดอกออกผลจำนวนมากและต้นมะละกอทำอย่างไรถึงจะสมบูรณ์ในการทำปุ๋ยบำรุงต้นมะละกอจากไข่เป็ดเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ไข่เป็ดในการบำรุงต้นมะละกอหรือทำปุ๋ยบำรุงต้นมะละกอในไข่เป็ดจะมีโปรตีนวิตามินจำนวนมากไข่เป็ดหนึ่งฟองใช้ได้กับต้นมะละกอหนึ่งต้นและเจ็ดวันเราจะใช้ไข่เป็ดจำนวนหนึ่งฟองนะครับราคาสี่บาทแต่บำรุงต้นมะละกอให้ติดดอกออกผลจำนวนมากและเจริญเติบโตเร็วติดดอกออกผลไวเลยครับและเราจะมาใช้ตัวช่วยคือตัวนี้ครับเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าใครไม่เคยทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับไปดูคลิปในการทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในช่องของผมได้ครับและอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำหมักขี้วัวน้ำหมักขี้วัวผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับในสวนของผมถ้าใครไม่เคยทำน้ำหมักขี้วัวในการบำรุงต้นพืชนะครับไปชมคลิปในการทำน้ำหมักขี้วัวในช่องของผมได้ครับเราจะมาใช้ไข่เป็ดจำนวนหนึ่งฟองและตัวใดตัวหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักขี้วัวก็ใช้ได้ครับใช้ร่วมกับไข่เป็ดเรามาทำปุ๋ยบำรุงต้นมะละกอจากไข่เป็ดกันเลยครับ เราจะตอกไข่เป็ดลงไปในภาชนะเลยครับ และสำหรับเปลือกของไข่เป็ดนะครับเราอย่าไปทิ้งเพราะว่าจะมีแคลเซียมสูงเลยครับเรามาทำแบบนี้เลยครับ ขยำให้พอแหลกแบบนี้ครับ แล้วใส่ลงไปในไข่เป็ดเลยครับ แล้วเราจะมาใช้ตัวช่วยผมจะใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวหรือใครจะใช้เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้ได้เหมือนกันครับเทใส่ลงไปรวมเลยครับประมาณสองร้อยซีซีหรือว่าหนึ่งแก้วครับ แล้วเราตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงครับ เมื่อเราตีส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเราจะเตรียมน้ำเปล่าเราจะใช้น้ำเปล่าประมาณห้าลิตรนะครับและเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในน้ำเลยครับ แล้วเราคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ เรามาดูต้นมะละกอต้นนี้กันก่อนครับก่อนจะนำปุ๋ยมาลดราดต้นมะละกอต้นนี้ผมทำการตอนไว้และก็ออกรากเยอะแล้วครับแต่ผมจะไม่ตัดต้นมะละกอนำไปชำนะครับเพราะว่าต้นมะละกอต้นนี้นะครับออกผลใหญ่ๆและก็ติดผลจำนวนมากแบบนี้เลยครับเสียดายครับนะแล้วก็เราจะนำปุ๋ยมาลดราดดีกว่าครับ ในการใช้ปุ๋ยนะครับเราจะใช้ปุ๋ยหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งสำหรับปุ๋ยไข่เป็ดครับลดราดไปที่โคนต้นมะละกอแบบนี้เลยครับ เราจะลดแทนน้ำเลยนะครับ และต่อจากนี้นะครับเราจะไม่ลดน้ำต้นมะละกออีกแล้วครับเพราะว่าเราลดปุ๋ยไปแล้วครับ อาทิตย์ต่อไปนะครับเราก็ใช้ปุ๋ยจากไข่เป็ดนะครับมาลดราดอีกหนึ่งครั้ง แล้วเราจะเว้นไปนะครับหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งครับเราจะทำการลดราดปุ๋ยสูตรไข่เป็ดนี้นะครับสองอาทิตย์ติดต่อกันเลยครับและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ไข่เป็ดหนึ่งฟองเราตีลงไปเลยครับ เปลือกไข่เราขยำรวมไปเลยครับเพราะว่ามีแคลเซียมสูง เสร็จแล้วผมจะมาใช้อีกตัวนึงนะครับเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีประโยชน์ต่อต้นพืชมากเลยนะครับเมื่อกี้นี้นะครับผมใช้น้ำหมักขี้วัวแต่สูตรนี้ผมจะมาใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ได้เหมือนกันนะครับมีประโยชน์ต่อต้นพืชมากมายเหมือนกันครับเราก็ใช้ประมาณสองร้อยซีซีหรือว่าหนึ่งแก้วครับ แล้วตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงครับ สูตรนี้นะครับก็ใช้ระยะเวลาเท่ากันนะครับในการลดราด หนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้ง ติดต่อกันสองอาทิตย์นะครับและเว้นไปนะครับในการลดราด ครั้งต่อไปหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งครับในการบำรุงต้นมะละกอให้ติดดอกออกผลไวและติดดอกออกผลใหญ่ๆเลยครับ เสร็จแล้วเราเทลงไปรวมกับน้ำจำนวนห้าลิตรเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงครับก่อนจะนำไปลดราดเพื่อบำรุงต้นมะละกอครับ ต้นมะละกอต้นนี้ก็ติดดอกออกผลจำนวนมากเหมือนกันครับเราก็เร่งเพื่อบำรุงต้นมะละกอทุกต้นเลยนะครับไม่ว่าต้นมะละกอจะติดดอกออกผลหรือเปล่านะครับเราก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ในการบำรุงได้ครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ปุ๋ยจากไข่เป็ดนะครับ บำรุงต้นพืชทุกชนิด และบำรุงต้นมะละกอให้ติดดอกออกผลไว และติดดอกออกผลจำนวนมากเลยนะครับ เจริญเติบโต ติดดอกออกผลขนาดนี้เลยครับ